เมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการช่วยอพยพประชาชน จากพื้นที่แนวชายแดนไทย กัมพูชา จังหวัดสุรินทร์ หลังสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดน ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนในหลายพื้นที่ โดยหน่วยได้ระดมกำลังพล พร้อมยานพาหนะเฉพาะกิจ และรถบรรทุก ดำเนินการลำเลียงผู้ประสบภัย รวมทั้งขนย้ายสิ่งของจำเป็น ไปยังศูนย์พักพิงที่จัดเตรียมไว้อย่างปลอดภัย พร้อมทั้งดูแลสนับสนุนรถผลิตน้ำดื่มสะอาด และสนับสนุนรถน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค ให้กับพี่น้องประชาชนในศูนย์อพยพ ทหารพัฒนา ปฏิบัติภารกิจด้วยหัวใจ เพื่อประชาชนในยามทุกข์ยาก ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54